โพดโพว่าลม เดี๋ยวมืดเดี๋ยวลม มาแล้วมาแล้ว เมนูเด็ดอีกแล้วท่านผู้ชม มาดูใกล้ๆนะจ๊ะ เดี๋ยวจะยำสดๆให้ดู นี่พี่น้อง มาดู อันนี้จะเป็นกินหมูกระทะเมื่อคืนแล้วมันเหลือ ลูกชิ้นกะละมังหนึ่งรวม มีทั้งสี่ห้าอย่างปลาหมึกก็มีพร้อมนี่เนาะ มีอ่ายอสลาย มีใส่กรอกแดงลูกชิ้นปลา เอ็นลูกชิ้นเอ็นหมู อันนี้จะเป็นเต้าหู้ปลา แล้วก็มีวุ้นเส้นเนาะ มันเหลือกินหมูกระทะเมื่อคืน วันนี้ก็เลยจะเอามายำรวมมิตร อันนี้จะเป็นน้ำยำพี่น้องนี่มาเบิ่งนี่ อันนี้จะเป็นน้ำยำสูตรบ่าวหมีเข้มข้นนะจ๊ะจี๊ดจ๊าดเนาะ เดี๋ยวจะมายำสดๆตรงนี้ นี่พี่น้อง มาดูตรงนี้
เดี๋ยวคุณ
เออแล้วมากินแม่
ปฏิละปลูกตัวนี้ก็ละปลูกแล้วก็ปลูกตัวนี้
อันนี้น้ำยำเนาะเทลงไปเลย ว้าว
คือเขา คือไปเขาบอกให้ชูไป
ก็ไปใส่ก็ไปขุดบ่
เขาสั่งมากูว่าให้ชูไป
ไปหาไปเกี่ยวเขา
ไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
มื้ออื่นไปเด้อบ่ไปว่ามื้ออื่น
เออ
ยายรุ่นก็ไม่ยายสร้างนะไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
เออคุณของเขาบ่ของเขาเตี้ย
พี่น้อง
อืม
นี่ดูใกล้ๆนะจ๊ะ
เราไปไปเที่ยวจะไป
อันนี้น้ำยำของเราใส่วุ้นเส้นนี่
มื้ออื่นไปสลุนเด้อ
เนาะ ป๊าดเป็น
ใกล้
นี่
ตาแสบดากเลยสู
ไปทางนี้แล้ว
คำว่ายำมันต้องจี๊ดจ๊าดพี่น้องน้ำยำสามรสเนาะ
เชิญไป ว่า
รส
บอกกูอยู่ว่า
หวานเปรี้ยวเค็มเนาะ
ไป ตอนแรง
เออ
นี่ อายา
อืม
เน้นๆเนาะ ปรุงเองยำเองกินเองนะจ๊ะบะหมี่ก็จะใส่ ต้นหอมผักชีผักชีใบเลื่อยลงไป อืม บ่มีแครอทใส่พี่น้อง หอมหัวใหญ่เนี่ยบ่ใส่ใส่แล้วมันออกเผ็ดๆส่วนใหญ่เขาเจ้าบ่มักเนาะ ผักตั้งสายก็ยังบ่มีหังกะหว่านยังบ่ทันได้ปลูก หังกะออกเบี้ยเนาะนี่
ตัวอะไรจะมี
อันนี้ยำของเรา
นี่เต้าหู้
กะหล่ำเจ้าหว่านแล้วยายมา
<laughs>
โอ้ย
ตัวนี้
ของยายรุ่นนะหว่านออกแล้วนั่น
ตัวนี้
กะหล่ำอันกะหล่ำดอก นั่นเด้นะเขียวๆนั่น
ยังก็ไม่ว่า
บ่ผ้าว่าน ผ้าปลูกตั้งหัวปี นี่พี่น้องเสียดายบ่มีกุ้งเนาะปลาหมึกก็มีอยู่ด้ามตอนนี่นี่ปลาหมึก นะจ๊ะจี๊ดจ๊าดแน่นอน อือหือ พร้อมเสิร์ฟพี่น้องแซ่บแน่นอนเนาะ เดี๋ยวจะใส่ถาดนี่มันหมดปีวะ ลมแห้งแห้งท่านผู้ชม จับดูซิมอน มันสิปีนโอ้ อุตส่าห์เฮ็ดขนาดนี้เพราะว่าปีนเบิบ น้ำลายไหลมาดูใกล้ๆนะจ๊ะ ท่านผู้ชม ยำเป็นกะละมังกะละมัง สังเกตน้ำยำ อืม จี๊ดจ๊าดแน่นอนเนาะ มื้อนี้ก็บ่อยู่ครบเด้ยายรุ่นไปรับจ้างเกี่ยวข้าวนาติดกันนั่นล่ะ กับพ่อใหญ่สร้างเฉพาะจังบ่เห็น อืม นี่ อือหือพี่น้องจ๋า หน้าตาขนาดนี้ บ่แซ่บให้มันรู้ไปเนาะ ยำลูกชิ้นเน้นๆ ใส่วุ้นเส้น มามาพี่น้องจ๋ามากินนำกัน อ่ะลงมือลงมือ มามาท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปกป่ายเบิร์ดสุกุสุกุลพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนบ่ายพี่น้องลมเย็นๆบรรยากาศดีดี อย่าว่าแต่ลมเย็นเถอะหนาวสังเกตแต่ละคนใส่เสื้อสองโตสามโตบ่าวหมีก็ใส่สองพุ่นเด้ ปุ่น เห็นแต่ซิมอนพอใส่แล้วบ่หนาวนั่น ตักเป็นอยู่บ่ยายบุญตักให้เราแน่ มันดีตาคนอื่นนะซิมอนเส้นนั้น ห่วย
เจ้าเส้นใหญ่แท้เออลาย
เอามันขีบบ่สุดก็สิ
เอาปีกกระสัง
ไปเอาลงมันก็
อ่ะตัดตัดมือ
เป็นยืดเป็นใยเงินล่ะ คีบอันสูงๆให้มันสุดจังอันนั้นตัวละคีบหลายเฮ้ย
ลองดู
ขีดตัวนายยัง
เมื่อคืนก็กินหมูกระทะพี่น้อง วันนี้ยำลูกชิ้นใช้วุ้นเส้น เนาะ ถ้าสิยำวุ้นเส้นมันต้องใส่หมูสับพี่น้องยังแซ่บมันนัวเด้ อืมอันนี้พอดีวุ้นเส้นก็เหลือห่อหนึ่ง ลูกชิ้นก็เหลือเป็นครึ่งกะละมังพุ่น เนาะซื้อลูกชิ้นมาหาหกโล เดมอน ตัวพ่นใส่ลูกชิ้นนั่น โอ้ยายบุญคือสิบ่ได้กินดอก
ทำให้ป่าให้ลูก
ก็ยังว่าใช้ตะเขียบคีบ เอาตะเขียบนั่นคีบ มอนตักเอาเอาพ่นใส่ตักเอาไหม
ลูกศิษย์
เอาจองนะตัก
ตัด ขีดเป็นได้เท่าเท่า
ยับเข้ามาอีกซีมอน
จ่อยกูเฮา เฮาก็บ่เป็นคือกัน ขีดตะเกียบ
คีบขึ้นสูงๆม้วนม้วนม้วน
ขีด
แล้วก็มืนตาโลโล
เจ้าของลูก
บุญไปเอาคาดมาบุญ มาส่วน
โกกอันนั้นน่ะ
นี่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 จู
โอ้เฮ้ยคือยายรวยนั่น เออ
เอาไปเอาไป
ดึงขึ้นสูงๆแล้วก็
เอาไปเฮ็ดไปเฮ็ดมา
อันตีตากว้างๆ
ตับเข้าป่าแล้วก็
จะดีตากันเนี่ย
วัดไปอีกจังหน่อย
อันนั้นก็มือลิงก็บอกมา
โอ้ยคือสิบ่ได้กินดอกเจบุญเด้ย
โทรไปหาผัวว่ามึงเมื่อบ้านแล้วมันบ่ไปน้ำดอกมันขึ้นน่ะ
อย่ามายายบุญ
เอากีโทอันว่ามากินยำนะกลับมา
มันเมื่อบ้านแล้วเหรอ
นี่มันสิยากอหย่างนี่
ผมจักมึงเมียไปไทยบ่
มีแต่บ้านนอกนี่
เอาก็บอกเลยเด้ว่าคนมากินยำน้องเอากีเด้อ
นี่
<laughs> มันปีเอากีมันกิน
เลย
ลูกจะขาแปะเลยถือหัวน้ำ
ถึงหัวน้ำ
เฮ็ดให้กินแล้วแล้วก็ยากยากยังมา ยากตักให้อีก
บ้านนอกค่ะ มันกินไม่เป็นน่ะ ไม่ค่ะ
เพชรเนาะ
มันต้องเอาบวงเอาบวงตักถ้าบวงตักก็ตักบ่ได้เดี๋ยวมันเสียยาว
ไอ้จะหับบ่
สบายดีพี่น้อง
นี่เอา
มันบ่ไปดอกเราอะมันบ่บานเลย
เอือบ
ก็บอกอยู่ว่าไปกินยำน้ำกีคนเด้อเผื่อเมื่อบ้าน
เอามาไผตักอีกบ่เป็นอีกนะ
ค่อยแน่
เดี๋ยวลายได้
ค่อยเอาเส้นเยอะๆค่อยชอบเส้น อ่าจะดี
นี่
อืม
ตาแท้
อืมเอาลองก่อน บอกอะไรไปนั่งของเขานะ
อ่ะ
เอา
พอพอ
เอือบเยอะๆ
ขอบคุณค่ะจะได้ยืงขึ้นยืงขึ้น
อ่ะพอพอพอ
จะได้อึ่งลึงคืองูเหลือม
นั่นน่ะบอก
มันกลัวงูเหลือมแล้วเดี๋ยวนี้
ก็
มันกลายเป็นฮิปโปไปแล้ว
พอ
เอา เอามาพอใจ นี่
หัวหน้าเป็นผู้จัดให้วันนี้
ซื้อมาแล้วยังบ่แล้วเฮ็ดให้กิน
ยังจัดให้อีก
เฮ็ดกินยังบ่แล้วยังต้องตักให้อีกนี่เอา เอาน้ำหลายๆที่สดฮ้อนๆ
ป้าอุ้ยใครละ
ลวก
ปากเวอร์
มันพอ
โอบจนปากแปรปากแปด
ปากเวอร์
นี่บ่เนี่ย
ปากเวอร์ปากเวอร์
เอามามอน เออนี่ตรงมานี่
โอ้น่าตัว
ตอนมักพริกนี่ ป้าบเขาให้
ลงฮอนวุ่นโลก
อากาศหนาวๆสิมันต้อง กินจัดจ้านนะจ๊ะ นี่
พอจอย
เอา
พอ
เจ้ากินได้เฮ็ดบ่เฮ็ดอ่ะ
ผมเบิ่นแล้วบ่
นี่ ตัวนี้เด็กสิง่ายตอนพริกสดเข้าไป จะได้ของ นี่ เป็นจังไดแซ่บจิบ่ยายรวย
แซ่บ อยากเพชร
อากาศที่หนาวๆจนฮ้อนวือแล้วแล้วว่า
จนเหือแตกเหือแตกบ่หนาวหนาว
จนเหงื่อแตกเหงื่อแตน
หนาวบ่ได้จนเหือแตกเหือแตก
ไปน้ำมัน สลุน
ยายรุ่นน่ะไปเกี่ยวข้าวนาใกล้ๆเลยพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง ยายรุ่นน่ะไปเกี่ยวข้าวรับจ้างกับพ่อใหญ่สร้าง พูดเห็นบ่พี่น้องอยู่หน้าฝั่งนั่นเนาะ
เออเขา อันมันก็ทีนะคนไป
ถ้าแนมด้วยตาเปล่าน่ะบ่เห็นเดี๋ยวจะซูมให้ดู วาบ วาบ
เห็นเฉย
วาบ
เห็น
ไม่จื้อพญาชาตินะเสือสี เสือสีชมพู
มันเราไป
เขาเกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้องแต่ว่าซูมเบิ่งได้เห็นฮอดพ่อใหญ่ไข่แม่นบ่
ไปน้ำกันแล้ว
เออพ่อใหญ่สร้างยายรุ่น
จ้าไปบ่ให้ใคร
ใครเรานอนอยู่เฮือนเนาะ
เออ บ่ฮู้ว่าดอกว่าผู้ใดแน่เกี่ยวแต่ว่าซูมไป จื้อได้พ่อใหญ่อันพ่อใหญ่ไข่ผัวยายลี
แล้วนอนอยู่เฮือนบ่ได้ไป
บ่ได้ไป
เราบ่ได้ไปเรานอนอยู่เฮือน
ไม่ใช่สร้างผู้เดียว
แม่นบ่
อืม
แสดงว่าซูมผิด <laughs>
เราอยู่ในเถียง
บ่แม่นโรงแรมบ่
อายายลีเนี่ยบ่ได้ไปบ่คือใส่เสื้อใส่เสื้ออัน
อยู่ที่ไป ไปห้องแม่เชิญ
ผ้าตามแดงๆหั่นเด้ ออกแดงๆนะ
ไปค่ะ ท่านหมอรุน
บ่อันนั้นน่ะเจ้าของเขาไม่นิด
อืม
เจ้าย่างไป
อันหน้าติดกันที่ว่าเขาเจ้ายังบ้านเกี่ยวนั่นแหละพี่น้องที่อัน ขึ้นไปทางข้างมักทั่วยายรวยนั่นเขาหังกะสิเกี่ยวมื้อนี้เขาจ้างคนเนาะ แต่ว่างันช่วงเที่ยงนี่นะมืดดำมาจนไปเห็นยังฝนตกปล่อยๆแล้วก็หายไปเพราะลมมันแห้ง
แล้วใครแน่มันบ่แห้ง
อืม
เซ็ตทำเขา
บอกกันมันบ่ลมนี่แห้งเนี่ยมันมืดมาปานนั้นมืดจนบ่เห็นหยัง
พ่อคนที่มาแล้วมื้ออื่น
แต่ว่าลมมันแห้งแต่ละมื้อน่ะ
เออเวียดที่ว่า
มันเลยบ่ค่อยตก
มื้ออื่น
มื้ออื่นห้องนะ เวียนว่านะ
เช้า
ผู้ใดว่าว่าสิขายข้าว
ขายใช้
เขา
เอาเวียดมันคือมาถามซะ
เขาไปดอกทางเบิ่งซื่อๆนะเฮ้ย
มันบอกว่าเจ้าของเฮือนหลังนี้ไปใส่เขาว่าอยากเฮ็ดหยังเขาว่าสิขายข้าวมันว่า
คอยไปชื่ออันกระชอบไม่ใช่เขาแล้วเพิ่นถามนะเอาเจ้าขอชื่อน้ำแน่ชอบนึงเพิ่นว่า ให้ในเด้อชอบนึงข่อยบ่ทันเกี่ยวข่อยว่าแล้วก็มาจอบอีก
เฮ้ยทานพูน
ข่อยก็ชอบนึงข่อยเอามาไว้กินเพิ่นว่าเวียดนี่นะครับเด้
เวียนนะ
โลละโลละสิบห้าของบอกว่า
<laughs> อ้าวเจ้าเพิ่นมาชื่อเขาบ่เออแล้วว่ะเก้าบาทเจ็ด
เขาเจ้านะ
มาชื่อนะบ่ข้าวเหนียวนะ
อันนั้น
คันขายหลายนะ
อันว่างว่างแต่หัวปีนั่นอันโตมันแห้งในสิบบาท
เขาเจ้าว่าข้าวเหนียวน่ะลงราคาอีกแล้ว
เวียดอันนี้นะซื้อนะ
เออ เวียดก็พอซื้อพอเวียดเนาะแต่ว่าเขาซื้อราคาสูงกว่าอัน
อืม
กว่า
หัวแท้เฮา
เออกว่าคนแถว
ขายอีกเป็นยังใส่ยายมา
คนแต่เฮา บ่
เก้าบาทเจ็ด
พี่น้องยายมาน่ะขายข้าวซองรอบแล้ว
พอแล้วบัดนี้
เขาขายไปแล้วว่าเขาขายก็บาทหาอืมแล้วเขาซื้อก็บาทเจ็ดแล้ว
มื้อนี้แห้งเต็กเก้าบาท
ราคาข้าวลงแล้ว
การมาของเขาบ่เสือน้องนึก
เก้าบาททางเวียดนี่ซื้อเก้าบาทเจ็ดเดือนมานะ
อันเอาของบ่ต้องหั่นใด
อืมจากเมื่อน่ะแล้วเก้าบาทเจ็ด
ว่างนึงนี่นะ
อืม
อืมเอาของบ่ต้องแล้วก็เอาเข้ามาแว่มัน
เก้าบาทเจ็ดข่อยถามสิขายบ่โอ้ยข่อยขายไปแล้ว
มีแต่เวียดละให้ราคาสูง
จะชื่อเธอเก้าบาท
อันลาวน้ำกันนะกิโลละเก้าบาท เวียดให้กิโลละเก้าบาทเจ็ดสิบเจ็ดสิบสตางค์
มันลงแล้วนี่ อาจารย์ก็บอกว่าลงเขา
เขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วหลายเลยที่จริงเขาขายหลายแต่ละมื้อน่ะ
อันคนไปรุ่น รุ่นรุ่นมา
มื้อละเช้าทำสิบพัน
เป็นยังไงยายบุญแซ่บอยู่บ่ อาซิมอนเป็นหยังคืออาปากงาบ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 อยู่ฮะ เผ็ด
แดงยังครึ่งเลย
บ่เผ็ดอะไรตอนมักพริกก็คีบกินอยู่น่ะ
ไปเอาของหวานปะ
ไม่ใส่ของหวาน นี่เหาะแต่เต้
เออไปหอยไปเอามาทำ
คืนลงไปแล้ว
เมนูของหวานนี่ กล้วยสาบพี่น้องก็หอยไว้นี่ล่ะ
เบิด
โอ้ยจ้อยเอาไปเทิงจ้อย
โอ้
เอา จับแม่นะ
นี่เอามาวาง
ไปกินมา
ผู้ใดเผ็ดก็กินนี่
โอ้ยมันก็พรแท้มันยิงนกมันขึ้นไปมันยิงถือกันกล้วยฉาบตกปุกเลย
เอ้า บ่แม่นดอกมันมันตั้งใจอันยิ่งกล้วยสาบมันอยาก
เฮาไปยิงนกเขาได้กล้วยฉาบมาจ้ะ
โอ้ยแผนสูงเลยซิมอนนี่ ยิงกล้วยสาบขาดปุด
เออเจ้าเลย
มือว่าสิไปกล้ากันไปเกี่ยวรับจ้างในนี้
ไอ้พลังแป๊ดลึงบูขึ้นเลย
มันนี่บ่จ้างเขาเจ้ารุ่นไปในนี้เพิ่นว่า
เขาเอาจากคนน่ะคือสิบ่หลายคนเนาะ
เขาบอกตอนบ่ายที่ว่าเขาใส่มาเด้อมาเพิ่นว่าจะถามผู้น้องโอ้ยมันไป
เมื่อคืนไปเยี่ยงกบได้หลายอยู่
บ่ได้ ได้ก็บ่หลาย
แล้วแต่อีปู อิ่มแล้วว่ามอนกินอีกแล้วไหม เผ็ด คำว่ายำมันต้องจัดจ้านเนาะจืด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 ชืดบ่ได้ เนาะ
พญาช้างแห่งได้เขียนเขียนโม่
เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม
สี่โต
เมื่อคืนนี่พากันไปเยี่ยงเขียดอยู่ห้วย เห็นแต่อีปูขังอยู่น่ะ ปูค่ายแน่ปูหน้าแน่ เอามาจีปน
แม่นไปใกล้บุกล้าคุบยำเจ็บปะ ไอ้พวกยำเป็นแค่ข้า
ยายบุญแล้วบ่เห็นเพชรผู้นั้นแล้วสวบใส่สวบใส่ โอ้ยเอา นี่เพชร บ่เพชรดอกบ่มีบ่ได้ใส่มักพริกหลายปานนั่นนี่เห็นบ่
บ่มัน
อือนี่ มักพริกเห็นเห็นแดงๆนะมักพริกหวาน อืม
หวาน
เดี๋ยวแมลงสิปลูกมันเออไผสิไถให้บัดนี้
ใส่ใส่แล้วเรียบร้อย
บ่ไถเป็นร่อง
ใส่กบหรอก
มันบอกอ่ะ นั่งไปหาอีกแล้ว
ไถเป็นร่องแล้วสิเหน็บมันเครือมันแล้วหด หดจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มันติดแล้วก็ยา รอแต่ขุดหัวเนาะ เออเดี๋ยวสิพาไปขุดมันก่อนก่อนสิเหลือเครือมัน อยู่ในสวนอ้อยนะยายรุ่นละปลูกเสคู่แล้วมันเป็นหัวแล้ววะ
อ่าเผ็ดเผ็ด
เอา
สิไปเลยเนี่ย
พรใส่ คือบ่กินมันเบิด ฮะเผ็ด
นะ เผ็ด
พี่น้อง
จิ้ม
ถามว่าแซ่บบ่แซ่บ
ก่อน
แต่สิเผ็ดเกิน เนาะ
นี่ขนมมันไล่ตัวนี้แซ่บ
ไปคุ้มก่อน อิ่มแล้วพี่น้องเลย
ใครสิไป
ไปมันคุ้มพาชาวแชงไปซื้อเครื่องชาวแชงอยากได้เครื่องเครื่องเบิด
ซื้ออันอันนั้นมานี่เด้อ
ขี่รถมาก่อนเด้อ
ข้าวโพดเอาถุงใหญ่ข้าวโพดหวาน
แล้วเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวกันว่าใช่ ก็แพงก็สิไปซื้อในข้าวโพด
สิไปไปซื้อของบ่เนี่ย
พาแชงไปซื้อเครื่องเพิ่นเครื่องเพิ่นเบิดเพิ่นชวนไปซื้อเครื่อง
เขาว่าสิเอาหยังเพิ่ม
แล้วค่อยว่าว่าค่อยบ่ได้ซื้อเครื่องก็แลมสั่นสิพาไปดอกค่อยว่า ก็แลมค่อยบ่ได้เฮ็ดแล้วค่อยบ่ได้
อืม สิเอาเอารถเอารถใหญ่ไปอาศัยพาเจ้าแสงไปซื้อของพอเพิ่นซื้อหลายบัดขี่มอเตอร์ไซค์
มาบ่ได้เครื่อง
ช่วงนี้ไอติมบ่ได้ออกจากถังพี่น้องเพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วบัดที่นี่อากาศมันหนาว
ขายพี่น้อง ลมหนาว
ก็บ่เห็นเขาเจ้ามาเอาไอติมไปขายเลยเนาะตั้งแต่เกี่ยวข้าวมานี่กะ อาชีพขายไอติมเงียบไปเลยเนาะพุ่นแหละ
วิทย์หนาวพู้นแหละจังยามใด
ส่วนใหญ่มันฮอดเออส่วนใหญ่นะมันหนาวช่วงนี้พุ่นแหละ มกรากุมภามีนาเขาสิขายเริ่มมีนาเมษาพุ่นแหละฮ้อนๆเนาะช่วงนี้มันลมมันหนาวอากาศเย็น
แม่น
ข้าวโพดปลูกมื้ออื่นบ่ยายรวย
มาก็อบในซะก่อนนะ
เอออบในจักสามมื้อ
ใช่อบเฮ็ดหั่นแหละ
เฮ็ดร่องแล้วจังเปิดน้ำเข้า
แต่เขาเฮ็ดร่องให้ แต่ว่าโม่น่ะเฮ็ดร่องบ่ได้คันสิปลูกให้มันเอา
เฮ็ดร่องแล้วก็ปลูกตามคู่มันของโมน่ะ
หมากมันเน่าคันปล่อยน้ำเขาฮะ
มันเหิมน้ำแล้วมันนั่นมักโมนะ
มันเพิ่มน้ำของโม
เออมันบ่คือกันมันเน่าหมากมันคันถึกน้ำแล้วมันเน่าเห็นบ่ชอบปล่อยน้ำลงตอนน่ะหมากมันแก่เน่าจนเบิด
มันเบ่งน้ำแล้วมันแตก
เนาะของมันเก๋เลย ใช่ตอนมันสิเป็นหมากหั้นเด้ มันก็เร่งน้ำมันตอนนะเฮ้ย
นั่นแหละพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจบ่เห็นบ่มืดฝนมาอีกแล้วนี่แดดอยู่ดีๆอืม
เอาไหม ผมกินแดง
เดี๋ยวสิพากันไปซื้ออัน เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดมาปลูกเนาะ
เครื่อง
เริ่มทยอยปลูกแล้ว ทุกอย่างพร้อมยังเหลือแต่แท่งน้ำย้ายม้านี่ล่ะ ไปแล้วท่านผู้ชม
แล้วมือละปอก
สบายดี
สบายดี
ก็ดีแล้วบ่ทันได้ปลูกหลายเพราะเราก็ใส่น้ำอันนี้ไปก่อนเนาะ
อืม
ยังบ่ทันได้ปลูกหลายก็ยังบ่ทันได้หดดอก
สั่งปูนไม่ได้เราสั่งปูนหน่อยมันจะชอบพี่ปูน
มันจะชอบใส่ฝุ่นแดงนะ